มาอยู่นะ
ครับผมสวัสดีครับ
เขาก็จะตายแล้วนะไอ้คนมันไปอยู่
สวัสดี เอฟ ซีแล้วก็คุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับผม ครับวันนี้อีกวันหนึ่งถัดจากเมื่อวานนะครับ ที่เราจะต้องมาขุดต่อหลุมนี้ที่มาเจอโดยบังเอิญนะครับ แต่ว่า วิธีการย้ายยังไง ก็ไปดูคลิปก่อนดีนะครับ ว่าเราย้ายกันยังไง อ่า วันนี้อาจจะไม่สะดวกเพราะฝนตกนะครับ วันนี้ฝนตก เดี๋ยว ตอนเราลงหลุมจะถ่ายดูอีกทีนึงแต่ตอนเข้าไปเก็บเนี่ยเราต้องรีบ วันนี้นี่ คือช้าไม่ได้แล้วเราต้องสู้ต้องแข่งกับเวลาด้วยนะครับ
แบบอันนี้มาหายแน่นอน
ทีมงานพร้อม
หายเนี่ย
พร้อมเดี๋ยวจะใส่ชุดแล้วก็เข้าไปข้างในเลยนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายตอน
เขาแบบหายเลยเขา
ตอนตอนเก็บ
อาจารย์เอานี่เนาะ
ตัวต่องานนะครับ ก็ใครอยากจะดูว่าเออเรามีขั้นตอนวิธีการอะไรเตรียมอุปกรณ์อะไร ก็
เนี่ย
ไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ คลิปเมื่อวานนะครับ
อันเนี้ยวัดง่ายหนึ่ง
คือจะเล่าที่มาที่ไปนะครับ ที่มาเจอต่อหลุมนี้นะครับ
ถ้าเอาใส่ถุงกัน
คือ
เอานั่นกับหมอมด
ขึ้นมาจากตรงเนี้ย
มันปลอดภัย
มันขึ้นมายากนะครับ ขึ้นมายากกว่าจะเอารถขึ้นมาถึงตรงนี้ได้เนี่ย
ไม่ดัง
มัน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 ชันแล้วก็มันลื่นฝนมันตกนะครับ ผมก็เลยเอารถไปจอดตรงนู้นนู่นนะครับ ผมก็เลยเอารถไปจอดตรงนั้น แล้วก็นั่ง นั่งกำลังกำลังดื่มน้ำอยู่ ก็เห็นตัวต่องานบินเข้าออก เอ๊ะผมก็เห็น เอ๊ะ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันมันมันเป็นมันมีหรือเปล่า ผมก็เลยลุกยืนขึ้นดู โอ้โหนั่นน่ะอยู่อยู่ตรงตรงนั้นนะครับ อยู่ตรงนั้น ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ เห็นดิน
อันนี้บวกอย่างเนาะ
เห็นหน้าดินเขาอยู่ โอเค ติดตามตอนที่เก็บเรียบร้อยแล้วนะครับ เก็บเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวอ่าก็จะย้ายไปเลี้ยง อ่า ที่เราเตรียมไว้นะครับ โอเค เราติดตามครับผม ทีมงานพร้อม
โอ้
ไปเลย พร้อมลุยพร้อมลุย
พร้อมลุยเลยครับโอเค
ลุย โอเค
งั้นละถามถามง่ายป่ะ
ไป
โอเค เดินทาง
เตรียมพร้อม
โคตรเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
คิดเอาไปตัวอย่าง
เอาไปตัวก่ะเอาไปตัว
คิดเอาไปตัวกัน
เอา มันไป เดี๋ยวไปส่งถึงตา
โอ้สวิงสวิง
สวิงเด้อเด้อ ลืมบอกเฮ้ย
มาแล้วครับเครื่องมือ
โอเค
เอาที่สูงนะ
ที่ขวยมันบัง
โอ้นี่นะครับ
ว่ากันเข้ามา
นี่เก็บง่ายอะเนาะ เก็บง่ายเยอะเนี่ย เขาดูสั่งเอานั่ง เอาพ้นโต๊ะขาเลย
อ๋อปุ่นมันมีปุ่นหูนะจ๊ะนี่
เออนะถ้ามีหง คิดก็
เจ็บป่ะ
คิดไหน
ก็เอาชุกก็ได้ชุกก็ได้หรอ
หรือว่านี่ป่ะ
โอ้มัน ใจมัน หนักเกิน หูใหญ่เกิน หูใหญ่เกิน
มาเข้าคน
มันใหญ่ มันใหญ่เกินมัน
ซื้อทุกท่านบอกคุณยาย โอ้มาตอมแล้วตอมแล้ว โอเคเดี๋ยวขอปิดกล้องก่อนนะครับประมาณนี้
ไม่ต้องมีจริงให้จับจับไม่ได้
โอ้เริ่มตอมแล้วนะครับนี่ต่อป่าเยอะนะครับ ต่อป่าเยอะ อ่าเดี๋ยวผมเข้าไปช่วยทีมงานก่อนนะครับ อ่าหลังนี้เราต้องรีบเพราะผมเพราะว่าฝนมันตกนะเราต้องรีบให้เร็วที่สุดนะครับ อ๋อ
เนาะ นอนนะนะ
มาละมาละ มาละมาละมาละ
นมละนมละเลย
น้องเอ้ย งมแล้วดู โอเคเหรอ
เนี่ย
สร้างพูดไหนแล้วเนี่ย ไฟมันเปิดผ้ามันติดไม้นั่นน่ะ จ้างออกผล
เนี่ยนี่นี่ของอันน่ะเนี่ย
ฮะ
ไอ้น่ะ
ดูมีไม้มันอ่านน่ะ
อ๋อนี่สองอันก่อน
เจอรังแล้วครับเจอรังแล้ว
เอาออกยากฟังติดเฮ้ย
เดี๋ยวมันเอาออกมายากครับผม
ต้องคุยทางบนหน่อยเด้อ
นี่
ฟันเลยได้
ตอนนี้ปัญหาคือออกมายากครับผม
จิบหัวไม้ตัวเอง จิบไม้จิบ
นี่ก็นี่
โอ้มาเนี่ยเฮ้ยละ
หางแตงตรงนั้นน่ะเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอามาเก็บเอา
โอเคครับผมเรียบร้อยตอนนี้เราเสร็จสิ้นภารกิจอาจารย์ สุดยอด
ครับผม โอ้เหนื่อยครับวันนี้
โอ้โห นี่มือมือหนึ่งของเรา
เสียดายอย่างเดียวครับไก่
เกินห้าโลเกินห้าโล
สุดยอด
เกินห้าโล
ต้องเกินต้องเกิน
ระวังสุดยอดเนาะ
สุดยอดสุดยอด
ยอดสุดยอด
อืม อืม
สี่โลไปตึมยอมเนอะ
กระปุกสี่กระปุก
เนาะ
เกินห้า
ใจโลสี่โลไป
เกินเกิน <laughs> มันหน่วงมือไปย่ะ
น็อกเอียเนาะมันมาเผียวเขายกวางป่ะตาใด
โอ้ ต่องานไม่
สี่โลปั้งใจจ้า
ไม่น้อยกว่าเมื่อวานเท่าไหร่นะประมาณพันพันนิดๆพันกว่าตัวนิดๆ
อันนี้แค่ล้วงเริ่ม
นี่เขาถาม
ใครมาห้าโลห้าโล
เดี๋ยวเราจะเอาเดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะครับเดินทางกลับต้องรีบกลับเพราะผมกลัวฝนตกด้วย
ห้าโลอยู่นะอีก
แต่ทางขึ้นมานี่แบบโอ้โหหาเรื่องโหดมาก ยอด โอเคเดี๋ยวเจอกันที่ อ่าจุดจุดลงครับผมจุดลงลงหลุม เอาละครับ ตอนนี้เรากลับมาถึงที่ ยังสถานที่ที่เราจะเลี้ยงแล้วนะครับนี่ แต่งหลุม วันนี้ก็ได้ห้ากระปุกเหมือนเหมือนเหมือนเมื่อวานนะครับ
อีกสองกระปุก
นี่คือขั้นตอนการเตรียมหลุม
มองมันก็ใคร ได้แล้วกันเนี่ย
ไหนก่อน ไปให้พอ โอ้มาก่อน
อืม
ได้เฮ้ยไงตัวนี้ขา
นี่นี่นี่
ใหญ่กะ
อ๋อ
เนี่ยหน่อย
โอ้
ใหญ่ก็ไม่เป็นไร
มา
เออมันแปลงไม่เสียบนะ
โอ้ย ไฟงามครับไฟ
เจาะรูด้านหน้าเข้าไปจนถึงโพรงนะครับ นี่ อ่าเดี๋ยวขั้นตอนต่อไป
ทะลุเนาะ
พอแล้ว
พร้อมแล้ว
เล่งลึง อันนี้เอาตะปูนลิงลงหน่อยนะลุงใหญ่เนอะลิงเข้ามาน้ำนะ ตามอยู่ลมอยู่ลูกเจ้าตีมันก็หูกันจะได้กินด้วยกันลูก
แผ่นแรกลงไปแล้ว โอเคงาม
นี่คนเดียวนะ
มากำพวกนี้
ไป
เอาลงก่อนเอาลงก่อนลงไหมหินดิน
ลงก่อน มันจะเป็น
อืม
น่าจะไม่เนาะ ก็ว่าอันลุ่มฮอ
เอาใส่ลุ่มปืนให้แผ่น
อ๋อ
กิมใส่ใส่อัน
ก็ว่านะได้
อืมใส่ปืนให้แต่แต่อัน
เยี่ยมเพื่อนบอก
เอาออกก่อนก็ได้เนาะ
โอ้ที่ผมเตรียมอย่างนั้นเนาะ กินแล้วเนาะ
อ้าวเรียบร้อยแล้วครับนี่
อันนี้ลงกัน
เดี๋ยวเราจะเอา
ว่างไหนก็กล้องไหนกล้อง
นี่
นี่เดี๋ยวนี้ก่อน
เกาะเพาะเดี๋ยวนี้ นี่ก็ได้
โอเคเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเอาตัวต่องานลงแล้วนะครับ
หน้าพัก
เดี๋ยวเราจะถมดินแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะเอาตัวต่องานลงนี่เราจะจะจะทำแบบนี้ก่อนนะครับ
วันน้ำ มีใจอยู่ปะ แต่นี่วางนี้ไปก่อน มันคล้องอย่างนี้มัน เล็บก่อน
เอาเอาบกมาถมให้ ได้ เอามา ตอกได้ปะนะ
เราเซฟดีๆนะครับนี่ทำขอบทำอะไรก่อนนะครับนี่ ตรงนี้ สำคัญก็คือขอบรอบๆนี้นะครับ เดี๋ยวเราที่ที่เราเจาะรูไว้อยู่ตรงนู้น
นี่ไหนปลา ไม้มัน ไม้ใส่มัน
มึงเฟื่องนี่เหรอ
ไม่เพิ่ม เล็กลองปลาที่มันไม่ถึงเลยสักอันนั้นเนาะ เอออันนี้กันปลาบังสนุกนี่ ดำๆนี่ จึงได้เก็บตัดนี่ตรงนั้นได้พอดี ใส่นอน เนี่ย เนาะนะ นี่จะ
อ๋อเหรอ
เล่น
สำคัญก็คือเซฟด้านข้างนี้ดีๆนะครับพอเราปล่อยตัวต่องานไปแล้ว เรากันไม่ให้ตัวต่อต่องานออกหลุดออกมานะครับอันตรายครับผม
นี่เหรอ
อ๋อเหรอ
แล้วปะ
โอ้วนเหรอ
นี่ตรงนี้นี่
บอก บอกมันฮะบอกไหม
จุดดีแล้วกะเนี่ย
นี่เนี่ย อ๋อนี่เหรอ
เอ๊ะคน หรือข้างนอก
นี่เนี่ย อุ้ยอันตราย
บุดที่
ย่ำไปย่ำมาเดียว
เอา นางพญาใส่ก่อนเนาะ
อยากขยางเดียว
เนี่ยตัวใด
ยังไม่ยากกว่าหกผม
ของปก
มีดปะ
เออนะ ให้แม่นหอนะ
มีดปะมีไหน
ใจ ใจ
คุณกัน รู้เนี่ยกันพยัง
ใจใจ
ฮะ
ใจครับ
เนี่ย มันเก่ากัน
อืม
เออนะครับ
เดี๋ยวไม่ได้นะ
วันนี้ไม่เห็นหน่วยเดือดแต่ว่าเนาะ
อืม
ปานนี่ถึงอยู่ ปานนี่ถึงอยู่
เนาะ
ไปดูดูวิธีการลงต่องานนะครับ
มาผมเก็บ แสนห้าเกิน เดี๋ยว
อันนี้เหมือนมีจะมีฮูนี่อยู่นะ
เนี่ยกะ
ครับ
เดี๋ยวเขาปิดฝาเปิดฝา แล้วก็ออกแล้ว
มีโฮมลง
อ๋อ
เยอะไปขำฮะ
เปิดฝาอย่างเดียว ต่อฮะ อ๋อจะไป
อยู่
ออกมาคุยมันบ่มเดียวเท่านั้น โอ้เจ้ลุงลุงทอออกสดออกมาโลดว่ะ
โอ้ จับมือ จับ
นี่
มั้ง
เดี๋ยวเขาจะไหลลงเดี๋ยวเขาจะลงเองนะครับ
ไปอยู่ไหนกูนะ ได้ละนี่ถูกล้างอ่ะ
ได้อยู่ ได้
โอ้ ตรงนี้มันคงยากวะ
เนี่ยมันแข็งแรงขนาดเนี้ย
อืมถึงขนาดได้นี่ขนาดนั้นที่เขาว่ามันหนักไม่ใช่พยาเนาะ
อืม
นี่แม่
อย่าดมต้องบุกไปมัน
ไหน
เอา
ดิ้นลงคนเดียวมั้ง
แม่นะก็แม่หัวผีกันนะ
งาต้องมันย่ำลงไว้พวกเนาะฮะ
เดี๋ยววันนี้นะ วันนี้เราพญา
นี่กันไหน
ลงแล้วก็
ลอง
ท่านลองนะ
ท่านลอง
มีลองไปกัน
ลองใหญ่แล้วก็เลิก
สมอง
มีลองเลย
นวดใจ
โตยังมีลองไปย่าย
ลองพญาเฮ้ย
มีมุก นะงานหันได้
ลองพญาแม่งก็ฮักษากันแทนได้ลูก
ต้องใจเย็นๆนะครับ ตอนนี้ อย่าใจร้อน นี่ต่อเขาแข็งแรงนะครับเราย้ายมาไม่ไกลเนาะ หลังนี้
หมอกเมียงโมเดลเนี่ย
ใกล้ใกล้จะหมดละ
กระปุกที่สองครับกระปุกที่สองลงไปแล้ว
ไม่ต่ำกว่าสามร้อยตัวนะครับตัวนี้
กระปุกนี้ เกินสามหน่อยเกินนะ
เกินกัน เกิน
สี่ร้อย
นะ
ถึงได้ก็เกิน
เกินสามร้อย
ลงไปแล้วสี่ร้อยละ
ไอ้ ตะกี้ถาม มันมันเคยซอสักเตือวะไอ้ที่อูน่ะ
อ๋อ
มันอ๋อ ใหญ่แต่ใหญ่ว่าลูกพี่ดูผมผ่านตำนี่นี่ตัวมันอีไม่เลยอ่ะตัวฝอยตัวมอนแน่นอน
อ๋อมันผมแม่มันตะเกียงเหรอ
ครับ โอ้อีนี่ผมไปว่ะ <laughs> กว่าอ่ะผมเอาอ่ะ
มันสวย
พายเอาที่พายอ่ะลาตาว่าตาก็ได้นะไอ้เรา อย่างงั้นนะอ่ะอย่างงั้นนี่แกวนแต่นะเขาได้มาเจาะสักเอาเจาะได้ได้แล้วอ่ะผม
อ๋อมันว่าเขาจอดจอดนั่นนี่แหละ
อ๋อนี่คือด้วยแล้วมือแล้วมาเจาะสักเอาอ่ะเจาะ
อ่านได้เล่งขึ้นในรวดเดียวนั่นนะเนาะหาตื้มจด
อ๋อสองเที่ยวสามเที่ยวเรารู้เฮาหัน
อืมโอ้
มาได้จักสี่อ่ะลุงใหญ่สี่เที่ยวละ บุกถึงแม่มันพุ่น นั่นมา
โดนก็เลยบุกแม่แต่ว่าโหต้องนี่
ทางเนี้ยเนี่ยเนาะ
ของเนี้ยร้อย
นี่
ทางเนี้ยเนาะ
ปลายมันได้ประมาณร้อยห้าสิบเมตรเนี่ย
โอ
รอห้ามา
้
รอออกมาก่อน
ว่ามาตัว ปิ้งเย็นบอย กระปุกที่สอง
มันมีสูตรและวิธีการนะครับ
ลงไปแล้วครับ
อืมนี่ยัง
มีสูตรและวิธีการ
ไม่มีครับ
ระวังให้ดี
นี่ครับหอช่องสองหอเห็นก็ในรูนเห็นก็
มือใหญ่
มืด
เห็นก็
มืดทึก
สายมาส่องอ่ะ เอาเลยสองหอผลงานเรา
เป็นลงไปหมดแล้ว
โอ้เกาะหางมาฮะเนาะ
อืม
โอ้
สบาย
ไปหารังแล้วไปหารังแล้วนี่นี่นี่
เอานี่ลงไปตัวเนี้ยนักเหลือโน้นแหม
นี่
อ่า
มีสูตรและวิธีการอยู่นะครับ
หกมาห้าจะให้กี่สี่
เออลองเพจดีๆเนาะ
มือเหรอ
ห้ากับปุ๊กเขาว่าสี่กับปุ๊กว่ะ
<laughs>
แม่ปันห้าร้อยปลายเหมือนกัน
ไปกะ ไปนะ
อืม ไปอู้ผู้ชายก็เท่าตัวว่าแค่นักเหลือตัวว่ากันนะตัว
ลายปิ้นเข้าลายปิ้น
เรามึงเชื่อว่าหกกิโลเจ็ดกิโลว่าแล้วมาสี่ปลายเนาะ
ไอ้แต่เจ้านี่หัวเวยเนาะ
ไอ้ปลาสอรอมลวกรอ ตัวเขาไปยกตัวไอ้ตัวน้อยนะทำหักยก
ไอ้ยังผมจะหมูปลาโชเขาเหรอคนที่ไหนเขามา
แม่นก้า
มันใช่เหรอ
ไอ้แถมไอ้มันเหมือนปลาสอนั่นนะ
มันใช่เหรอ
มันใช่กะ
มันใช่เหรอ
มันลงไปก่อนทั้งสองคนเนาะ
ก็เล่าตาถึง
นะ ได้ยินเสียงรถอื้ออื้อ
อ๋อแล้วตาก็มากอ่ะ
เออลูกตาลงมาก่อนอ่ะ
ก็ว่าได้ยินเสียงรถลงมา
อ๋อหมอโหที่สองคนนั่นมันใช่กะ
กำนี้มากับลุ้น
ที่มัดด้วยกันสองคนน่ะ
นี่มากับลุ้น
กำลุนนี่มาใจกำลุนนี่ไอ้ที่นอนได้ย่างกินนั่นน่ะไอ้ปลา
อ๋ออ๋อ
ฮะ
สอน่ะ
อ๋อไอ้ปลาโช
เออปลาสอน่ะเขาว่าที่ไป
ที่กำลุนสองคนเนี่ยนะ
เออ
สองคนนี่มันใช่เหรอ
ครับ
มันใช่กะ
สองคนก่อนท่านได้ไปละ
มันใช่เหรอ
อ้าวเย็นครับ
เอาละครับตอนนี้กระปุกที่สามนะครับ
ใจเย็นๆที่สามนะครับ
ลงไปแล้วนะครับอ๋อ
นี่
ละน้องบื้ออ่อนเนี่ย
โอ้นี่จะเบาหน่อยสิ
โตน้องโบ้นะก็มันนะ
เกาะเกาะหางหมดอะ
โอ้อยู่ในหมดอยู่นะ มันเอามาสักอย่าง
กินกิโลแล้วพี่อ่ะ เอ๊ะแม่มันง่ายมันน้อยเนี่ย
เหมือนยับเลยเหมือนใส่เฮ้ยยับอย่างนี้ เห็นหมดหมด
เอาแล้วครับกระปุกที่สี่ครับผม
ทำหน้าเสีย
ใช่อย่างนี้เอา
กระปุกที่สี่ ลงไปแล้ว
มือ
ขี้ดินเนี่ยยับได้ถึงขี้ดินก็ยับใส่ถึงปล่อยถึงขี้ดินนี่
เออ อืมมันเปียว
เจือ
เนี่ย
ได้ว่า
มันติดดำหน้าที่อันนั่นน่ะมันอะที่ขวยมันน่ะกะ
เนาะ
<laughs>
เด็กอ่อนเนาะ
อันนี้เอาครูใหญ่นะเพราะครูใหญ่ตั้ง
อืม
เออ
ไว้ฮัลโหล
ข้างเนี่ย
ครับ
ที่ขวยมันอะ
แม่ปีกหมดโอ้โห
<laughs>
ข้อมูลมันเฉย
แม่มน
ขี้ดินมันก็แดงดีไปดีบอต้าอ๋อเฮ้ย
ต้านจะไม่เป็นดินแดงนะเออ
เราตาว่าเอาลุงแหวนนี่ได้แล้วอ่ะ
ยันมันลง
ถ้าแหวนนี่ได้ละ
ไอ้กำสองคนแรงกะผมควักควักไปต่อหล่อไปหามานี่ก็บื้อลงไปพูดแล้วลูก ไปกับไปมาจอดให้พอหน่อย
ไปไว้อย่างนี้
ได้
เอาละครับ
กดสุดท้ายเนาะ
อันนี้กระปุกสุดท้าย
ชัวสุดท้ายแล้วเหรอ
สุดท้ายแล้วครับ
สี่กับปุ๊กรู้ว่ายุ่ยเมื่อใดเดี๋ยวก็เปิดหูได้แล้วเนี่ยออกไปไหนได้ละ
มืดมืดไอ้นี่บ้า
นั่นน่ะห้องน่ะมึงเอี้ย
แม่มองเนี่ย
มึงเอี้ย
พี่
มึงเอี้ย
สาวสองตัวน่ะ
แว่น
สะ
อันนั้นยังใหญ่เลยกว่านั้นน่ะที่เอา
อ่า
นั่นน่ะ สามวันน่ะ
อ่าละละ
ตัวนึงนะ
มีบนนี่ตวงเนอะมีบนนี่ตวง กระปุกสุดท้ายแล้วนะครับอ่
มียัง
บึกกูนะ
า
ไม่เหลือแล้ววันนี้
น่าจะบึกแล้วนะ
บึกแล้วนะ
บึกแล้ว
เอาก็ท้า
หมด
เพาะเพาะ
หมดไทย
ปะปะยาปะปะฟองกันได้แล้ว
อ้าวเสร็จสิ้นภารกิจ
โอ้ตึมมี ตึมเกาะสักตัวเอาพยางมา
โอ้ ดีขนาดอะ
ฮะ
สุดยอดละ
เอาสิหมด
ดึกดึกอะ
โอ้โห เยี่ยมมากเยี่ยมมากขณะไอ้หลังมนไต่ไปไต่มาฮะ
มันดึกอ่ะ เดี๋ยวพยังนี้ได้ก่อนฟอดทมนโซโหนะ
เอาอันนี้ก็ได้ นี่ก็ได้
ขณะไอ้หลังมนนี่ยังงานหล่นไปหล่นมา <laughs> อ่านี่เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วขั้นตอนสุดท้ายแล
เก็บแอลเนี่ย้เก็บแอลเนี่ย
ว
เก็บอุปกรณ์ที่มีอยู่ อ่า มาไหม
โอ้โหไอ้ไอ้พ้น
ตัวนี้ยังจะขึ้นมาอยู่นะ เนี่ยตัว
นี่ฮะนะมาอยู่มานี่อยู่นะ
มาขึ้น เนี่ยตัวนี้ อยู่ใน
มาละได้
ปล่อยมันบินแห้ง หมดแห้งนี่ก่อน
เอาจนแห้งมันหมดแล้วเนาะอยู่ละตบเป่าพึ่งเป่าตกแล้วก็อุ่น
คุยอย่าโดบละ
มันขึ้นมาถึงได้ก่อน
ตอนนี้ดบพอแล้ว
โอ้นี่ก็มีเนอะมาเอาใส่เนี่ย
เออนี่นี่นี่เอาใส่ตัวกันนะนี่ที่ผมนี่ก็มีเนี่ย
ลืมไปแล้วนั่น เจอกันนานคิดถึงจังเลย
โอ้ในอันนั้นก็มีจัดหนักอะในหูแม่
อืม
แต่น้ำพริกไป
น้ำพริกสองน้ำพริกว่ากันฮะ
มาเอาใหม่เชี่ยๆเอาปะใจเอาหมดนะ
คนละ
เสียม
อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ
ตัวนี้ยัง
จะทอด
การขึ้นมาอยู่นะ
โอ้
มันจะมาหามันทำไม
ยา
ไหนล่ะ
การมานะยา
มันจะมาหาหอกมันทำไมอีกอ่ะ
เรื่องนะ
ลองลงแล้วกัน
อืมก็เลยก็บีบตายนะ
มีละ
อย่างนั้นนะ
เรียบร้อยเรียบร้อย เราจะถมดินแล้วนะครับ นี่นะครับใครจะใช้เอาสูตรนี้ไปใช้เราไม่หวงครับผม ไปขอค่าเหล้าคนละหนึ่งขวด
อืมแรงกันนี้
<laughs>
ลิขสิทธิ์
ทีนี้เราจะถมด้านบนแล้วนะครับ ถมแล้วก็ต้องทำร่องน้ำ ให้มันลงสองข้างนี้นะครับให้มันลงสองข้างนี้น้ำเราจะไม่ให้มันลงไหลลงมาตรงนี้เพราะว่ารังเขาอยู่ตรงนี้เนาะ อันตรายที่สุดก็คือน้ำครับ ทางน้ำไหลเราจะไม่ทำนะครับต้องทำให้มันเป็นเนินหน่อยนึง นู่นร่องน้ำอยู่ตรงนู้นนะครับจะไหลลงตรงนู้น สำหรับน้ำที่มันพอจะมีไหลมาตรงนี้ก็ให้มันไหลลง ด้านข้างสองข้างตรงนี้นะครับ
งามอยู่
โอ้ทำเล สวยแคมป์จริงๆโอ้
เกือบลืมเฮ้ย เอาถึงขนาดนั้นเลยวะ เหลือโปรโมเตอร์ได้เลยเนาะจานใหญ่เลย
อืม เดี๋ยวเอาไปที่ไหน
อย่างไรนะ
ให้มันงามงาม
ใจเย็นๆ จัดการ โอ้ใจใจเนาะ
อ่านี่นะครับเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ สำคัญก็คือตรงนี้เมื่อกี้ อ่าเมื่อกี้เราเจาะรูไว้ตรงนี้ใช่ไหมครับตรงนี้เราปิดไว้ พอเราเอาต่อลงในข้างในเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเปิดรูตรงนี้นะครับต้องต้อง
ไอ้ผลอันนี้อันนี้ทำไมไอ้ผล
ต้องมั่นใจนะครับต้องต้องต้องรู้นะครับว่าต่อมันจะไม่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 ออกมานะครับ
ไอ้ผล นี่มันจริง
อันตรายครับผมตอนตอนตอนเอาตัวนี้ออก
อีกสักครู่
รอ จริงๆถ้ามันเย็นตอนนี้ก็หกโมงกว่านะครับรอให้มันมืดก็ได้นะครับ ค่อยเปิด
เอามาให้ปะเอามาปะหน้าเพชรอะปะเออเอามาเลยง่ายๆหน่อย
แม่ล้ำพี่อะ
อี
ล่าหางมันอะล่าหน้าหางอะหน้าหูมันอะ
อันนั้นหูยเนาะ
เขาได้เอาไม้อีกอะฮะ
ไม่ห้อง
ครับ
ไม่
ก็คิดดี
เออนี่นี่
บนบน ป่าอย่าเอาลงทุน ป่าไม้ได้เป็นยังเนาะ
นี่ครับประมาณนี้ เดี๋ยวก็ พอใกล้ๆมืดเราก็จะมามาเปิดรูตรงนี้นะครับเพื่อให้เขาเข้าออกเข้าออกตรงนี้
เดี๋ยวใส่น้ำ
อันนี้ถ้าอย่ามันแน่น
ใส่น้ำ
โอเคเรียบร้อย ฝากคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานนักล่าต่อหลุมนะครับ เดี๋ยวมีคลิปดีๆอะไรใหม่ๆแล้วก็จะมาแชร์ประสบการณ์ให้กับ เอฟ ซี แล้วก็คุณผู้ชม ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ ทีมงานนักล่าต่อหลุมนะครับ
โอเค
สุดยอด
เดี๋ยว เนี่ยอันนี้ อันนั้นได้